เย้
สวัสดีครับ
วันนี้ไอคิว
Family Fun นะครับนี่ฟันเลยชัดเลย
ฟันขาดีไม่ใช่หมายถึงฟันสนุกสนานสนุกสนานสนุกสนาน
ฮะ อ๋อฟันสนุกสนาน
ใช่ครับ
โอเควันนี้เราอาการรู้รู้สึกแบบ
ได้ข่าวดีใช่
คึกคัก alert ทำไมถึงคึกคักเป็นพิเศษเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราได้ยอดผู้ติดตามถึง
สามแสนสาม
สามแส น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ทำไมคุณไม่พูดสักหน่อยแล้ว
แล้วก็ผมก็ให้คุณพูดไง
อ๋อ
เออเราจะมารีวิวบอร์ด
บอร์ดสามแสน
สามแสน sub นี่
นี่ก็คือบอร์ดของเรา
เป็นบอร์ด อิคคิว LeBron FamilyFun
ใช่แล้ว
ฉลองสามแสน sub
ถูกต้องครับบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้ยังไงเป็นรุ่น
แต่ก่อน
limited มีแค่แผ่นเดียวในโลก
ใช่ ใช่แผ่นเดียวในโลกเลย
เออเพราะเรา custom มาจากร้าน
เซิร์ฟพัทนั่นเองนะทุกคน
ใช่เรา custom มาจากร้าน Surf Plus เซิร์ฟพร้อมบวกนะครับต้องขอขอบคุณร้าน
ใช่
Surf Plus นะครับผม
ใช่ขอบคุณครับ
ที่เนรมิตบอร์ดได้อย่างใจคิดเลย
ใช่
เพราะว่าเรามีข้อความเข้าจะมาแต่บ้ามาทำตอนนี้
ไม่เดี๋ยวมันเอาโทรศัพท์มาใกล้ๆทำไมเรา
อ๋อ มันตึงๆอ่ะ โอเคก็คือต้องขอบคุณร้าน Surf Plus ที่สามารถ custom บอร์ดได้อย่างใจที่ชอบเลย
ใช่ครับทุกคน
ใช่บอร์ดที่เราจะรีวิวก็อยู่ตรงนี้ถ้าอยากรู้ว่าบอร์ดทั้งหมดเป็นยังไง
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ
อีคิว
เลบอนถึงสามเอ้ยถึงห้าแสนครับเลย
เขาก็บอกเลยนะว่าถ้าสิ้นปีนี้ถึงห้าแสนบอกเลยจะแจก
ห้าแสน
เซิร์ฟสเก็ตสิบอันไปเลย
อ้า
อุ้ย
แต่บอกก่อนนะต้องจะ
แล้วก็จะไม่มีเล่น
ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องแบ่งปันเพื่อนๆ
แบ่งปันเพื่อนๆ
ใช่แต่ต้องบอกเลยว่าสิ้นปีนี้ต้องห้าแสนนะถ้าสิ้นปีนี้ไม่ถึงก็
ใช่
ก็ไม่แจกสิบอันแต่เราก็แจกอยู่ดีแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะแจกอะไรยังไง
ก็ ก็คือต้องบอกเลยเนี่ยมันจะไม่มีบอร์ดนี้หรอถ้ามันไม่มีเพื่อนๆเนี่ย
ถ้ามันไม่มีเพื่อนๆที่
มาเอง คอยติดตาม
ดู และคอยติดตามคอยกดไลค์กับอิคคิว LeBron FamilyFun ก็คงไม่มีบอร์ดนี่เลย
เป็นอะไรอ่ะ
เขาแบบพึกไงพึกไง
นักโลกเนี่ยอ๋อเขาชอบเขาชอบ
เอออาจารย์เฉลิมชัยเข้าสิงนะครับ นี่เราก็จะมาดูบอร์ดนี้เลย นี่เราสั่ง custom มาครับ เป็นเป็นเราเลือกทรงเลย เพราะก๊อฟอยากได้ทรงที่มันยาวๆนิดนึง เพราะว่าเรามีบอร์ดที่ทรงเล็กๆไปแล้ว
ใช่ ใช่
ทรงนี้ความยาวเป็นเท่าไหร่ครับ
ความยาวสามสิบสี่นะครับน
ใช่ความกี่ว้าง
ความกว้างสิบ
wheelbase
wheelbase สิบแปด
ใช่ อันนี้ก็เป็นขนาดที่เหมาะเจาะมากๆสำหรับพ่อ
ว้าว
ใช
ก๊อฟ่ อ่า
แล้วเราเอาทรง smooth style มานะครับ
ใช่
แล้วบอกเลยนะครับว่า
ยังไงครับ
อันนี้เนี่ย
ยังไงครับ
มันดีมาก แล้วเขาไม่รู้เลยนะ ว่าเขาเนี่ยจะได้เข้ามาขนาดนี้เป็นเขียนว่าคิวมันเป็นไม่ได้ทำเนี่ยนี่นะ
grip tape ก็จะมีเขียนว่าเจ้าจะมี
ก็จะมีก็จะมี
เออ ก็จะมีนี่
อี คิว and LeBron FamilyFun ครอบครัวสายฮาของเร่า
นี่คือบอล Family Fun อา แล้วก็มีนี่รูปแป้นบาส
ใช
แล้วก็มีแบบคล้ายๆสุดหล่อปานบุรีมาผสมผสานนะ
่ เออใช่แต่ต้องบอกก่อนเลยนะอันนี้เนี่ยมันเป็นสติกเกอร์แล้วก็grip
อ่า
tape มาแปะอีกทีนะวะ
ใช่เพื่อให้เวลาเราเล่นต่อให้มันดำมันเลอะไง พอเช็ดออกมันก็ไม่โดนฝั่งสติกเกอร์
ใช่เฮ้ยอย่างดี
อ่า โอเค แล้วด้านหลังมาดูด้านหลังนี่ concave นี่ดู
นี่ด้านหลัง
concave ก่อนน
concave นี
ี่ ด้านห่ลังกระดกเลย
โอ้ยยังเลย
อ่า แล้วก็มาดูด้านหลังนี่
ก็เป็นไร นี่ด้านหลังต้องบอกเลย
Ikq LeBron
คุณไปเลย
FamilyFun แล้วก็มีรูปเราสามคนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็น
นี่
truck Waterbone เลยนะทุกคน
ใช่เราเลือก truck Waterbone เพราะว่าเราจะเลือกใส่ truck อะไรก็ได้ร้าน Surf Plus เนี่ยทำให้ได้ดั่งใจเลยเพราะว่า
ใช่ครับ
truck Waterbone เรามีในเพนนีของน้องเลบอน
อ่าใช่
แล้วเรารู้สึกว่า Waterbone นี่แหละเป็นอีกหนึ่ง
อืม
truck ที่แบบน่าเอามา custom มาก
มันใช่คืออันนี้เนี่ยที่ผมชอบเลยนะทุกคนคือเนี่ยมันสวยมากคือ
เพราะว่ามันดีมาก
สติ๊ก เดี๋ยวสติ๊กเกอร์เนี่ยมันคมมากมันอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ
ใช่ลายคมจริงสีสดมาก เราก็เลือกใส่ล้อโอรังกาแตงขนาด หกสิบห้า
ใช่หกสิบห้าใช้
นี่ แล้ววา
โอ้เป็นโม่เลย
ลูกปืนบอสลอ
ก็
ใช่อุ้ยข้อมูลคุณแน่นมาก
นี่ไงลูกปืนอย่างลื่น
อ่า นี่ลูกปืนลื่นมาก
ลื่นมาก
แล้ววาก็กำลังบีบท้องแบบสะใจ
อยู่ได้เป็นสองสามนาทีอ่ะ
โอเค ก็อย่างที่บอกบอร์ดที่ทำมาเนี่ยต้องบอกว่าสวยถูกใจมากๆ
ใช่ผมก็ชอบมากๆเลย
ก็คือถ้าใครอยากได้บอร์ดสวยๆ limited แบบนี้ก็คือไปติดต่อร้าน Surf Plus ได้เลย คุณจะสามารถเลือกบอร์ดเลือกลายเลือก truck เลือกล้อได้เลยแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าลาย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อิคคิว เลบรอนเนี่ยมีแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวเท่านั้น
สามารถคัสตอมได้โหดมากวะ
ผมก็อยากรู้แล้ว feeling มันเป็นยังไง
ใช่พ่อก็อยากรู้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยไหม
ไปเลยไหมเลยวะ
เดี๋ยวไปเล่นกันเลยป้าย
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
เฮ้ยเลบอนก็โยกได้ดีครับพี่คิว
เออระวังเขาน่าจะชอบเลยแหละ
ไวเหรอไวกว่าของเลบอนอีกเหรอ
เร็วกว่าของเลบอนอีก
ไอคิวหลบครับ เลบอนเล่นผิวอ่ะ
โอ้ย โคตรไวอ่ะ
ผมจะดูเลบอนผิวมาก
ได้วอเตอร์โบ
บอร์ดมันยาวครับ
คือบอร์ดเนี้ยผมเล่นมันมั่นคง
มันเป็นไงครับเลบอนมั่นคงไหม
อืม
เป็นไงความรู้สึก
ไงบอล
บอก
มันดีมากครับความรู้สึก
เฮ้ยเล่นคนเดียว <laughs> คุณจะไปต่อตูดแล้วเห็นมันยาวหน่อยไม่ได้ อ่ามาดูครับ อี คิว ต้องปรับตัว อี คิว เริ่มซิ่งครับสายซิ่งนะครับเนี้ย Waterbowl นี่เป็น truck ที่น้องเลบอนชอบเล่นมากครับ
ปั๊มสนุกดีครับทุกคน
snap ลองดูสิ การจะ snap เนี่ยต้องบอกนิดนึงครับต้องมั่นใจก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราเพิ่ง
เสียง
เล่น feel นั้นมา โอ้โห
เฮ้ยสนุกง่ายอ่ะ
snap ง่ายครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวพ่อขอลองบ้างได้ไหม
ได้อะหน้าอย่างไวอ่ะเฮ้ยเลบอนหัวเราะ เนี่ยไปแล้วนี่ เนี่ยหน้าไวแน่นอน เนี่ยเว้ยหน้าทำไมขับแล้วดูเร็วอ่ะ อุ้ยโหดจัด อือหือ
เสียงใช้ได้นะคิว
เสียงเสียงดีเลยแหละ อืมโคตรลั่นนะครับทุกคน โหดจัด ยังไงครับป๊าเมื่อกี้ตอนที่ลองไป
มันค่อนข้างหนึบ
หา
คือต้องบอกว่าพ่อก๊อฟเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น Waterbowl นะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ผมก็เหมือนกัน
แต่รู้สึกว่ามันหนึบมันรู้สึกหนึบมากอะ
อืม อืม
แต่ด้วยความที่เป็น truck นี้ไม่เคยใช้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ดูมันเกาะมันดูมันเกาะมากเลยนะ
อ๋อ
แล้วการ snap ก็คือมันมัน snap ง่ายนะ
ใช่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วสแนปว่าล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 า
แต่ด้วยแผ่นที่มันใหญ่มันทำให้ยืนสบายแผ่นยืนสบายมาก
ใช่และแผ่นสวยอีกต่างหากนี่ อิคคิว เลบรอนนะ
snap สวยนะ เป็นคนที่ snap สวยโอเค
เฮ้ยแต่มันขาหลังมันปั่น
ใช่เพราะว่ามันยาวไงเราต้องปรับตัวนิดนึง เราไปตรงดูรถให้ดีนะ
โคตรไว
เฮ้ยไวจริงตามไม่ทันเลย ดูรถให้ดีดูรถให้ดี ตรงไปเลยตรงไปเลย ติดอีกแล้ว ไปตรง ที่รถรถรถบ้านอ่ะ ต้องบอกว่าเร็วมากไปตามเร็วมากครับ
เร็วมากเร็วมาก
ขนาดสไลด์ของพ่อนี่เร็วแล้วยัง ตามไม่ทันเลย
พี่เกียงคุมไม่ค่อยอยู่เลย
ไปม้วนสแนปเลย
อยากเรียนเสียง
สุดยอดครับคิว
ใช่แล้วปรับตัวหน่อยนะท้ายสะบัด
ต้องบอกเลยว่าปกติเดี๋ยวพ่อก๊อฟใช้สไลด์เนี่ย เร็วนะ
ไวนะ แค่เนี้ยไวไว
เฮ้ยทำไมแบบเป็นเหมือนเป็นออกตัวแบบ ไม่ได้ออกตัวแรงนะแต่ว่าแรงปลายดีมากนะสำหรับตัวนี้
ใช่ใช่ใช่มันแบบค่อยๆไปแล้วบุ้ม
พอเหมือนกับว่าพออยู่ตัวปุ๊บของเนี่ยไอ้ truck Waterbone เนี่ยมันชอบแรงปลายใช่ไหม
ใช่ใช่
คือพ่อก็เหนื่อยเลย ตามไม่ทันเลย
ผมสบายมาก ไม่ทัน
บอลชะลอหน่อย ชะลอนิดนึง
เย้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็คือการรี วิวบอร์ด
สามแสน sub ของเรานะครับ ก็คือบอร์ด Ikq LeBron FamilyFun จากร้าน
ใช่ ใช่
Surf Plus นะครับนี่ครับ
ใช่ถ้าใครอยากได้บอร์ดสวยๆ คมๆ งามๆ แบบนี้สามารถไปบอกเขาได้เลย แล้วก็เลือก truck อะไรก็ได้ด้วยนะครับทุกคน
ใช่ก็คือร้าน Surf Plus เนี่ยอย่างที่เห็นนะก็คือเราที่เราบอกไปแล้วต้นคลิปก็คือเขาสามารถ custom ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นลายบนบอร์ดลายข้างล่างบอร์ดล้อหรือใส่
ใช่
truck อะไรก็แล้วแต่
ใช่
ส่วนบอร์ดสามแสน sub เราก็
เป็นบอร์ดอันเดียวในโลก
ทำให้เห็นไปแล้ว อ่า
นี่
โอเคครับ feel การเล่นเมื่อกี้เราก็เล่นดูแล้วเป็นไงคิว
สนุกมากครับ สนุก
ใช่ต้องบอกเลยว่าสายซิ่งเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าต้องบอกเลยพวก truck สปริงเนี่ยมันจะมีความไวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น slide spike
อืม ใช่ อืม
ยาว
อืม
หรือ waterborne เนี่ย
มันไว เราได้ใช้แรงน้อย สมมุติเราปั๊มมาสิบเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไปยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะพูดง่ายๆคือถ้าเราใช้แรงร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะถ้า bushing เนี่ยมันก็จะไปเหมือนที่ใจคิดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็น
ใช่
truck เนี้ยอาจจะแบบถ้าเราอยากได้สักร้อยเปอร์เซ็นต์เราปั๊มไปสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไปแล้ว
ใช่ นี่ก็คือสนุกมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe คนละหนึ่ง Subscribe นะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ไอคิว
ในบ้าน
Family Fun นะ
Family Fun นะครับ
โอเคครับ ถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยครับ สองนี้ครับ สวัสดีครับบา
บ๊ายบาย
ย